นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์ สสกาญจนบุรี พรรคภูมิใจไทยแถลงถึงกรณีที่อดีตผู้ติดตามได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยมีการต่อว่าประชาชนที่มาเรียกร้องเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่กระทรวงการคลังนั้น ส่วนตัวได้พิจารณาแล้วว่าการกระทำของอดีตผู้ติดตามไม่เหมาะสมที่จะทำงานร่วมกัน เนื่องจากขาดวิจารณญาณในการปฏิบัติงาน ขัดกับการทำงานของพรรคภูมิใจไทยดังนั้นวันนี้ในฐานะอดีตผู้บังคับบัญชาของอดีตผู้ช่วยที่ได้โพสต์ข้อความอันทำให้ประชาชนสะเทือนใจ ต้องกราบขอโทษประชาชนทุกท่านที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี แม้การกระทำนั้นจะเป็นการกระทำส่วนตัวแต่มีผลต้องให้พ้นจากตำแหน่งผู้ช่วยสสทันที โดยมีการยื่นหนังสือลาออกตามระบบทะเบียนของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว พร้อมเชื่อว่ากรณีนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างให้กับผู้ช่วยของสสพรรคภูมิใจไทยทุกคนที่ต้องยึดแนวทางการทำงานที่ว่าเราได้เป็นสสเพราะประชาชน ดังนั้นต้องรับฟังและช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จึงจำเป็นต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่กระทบกับความสัมพันธ์กับรัฐบาล เพราะเราทำงานตามแนวทางที่ถูกต้องค่ะ